ครูบุญสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูบุญมาทำคลิปพิเศษนะคะ ให้เห็นหน้าค่าตานะคะ เป็นแบบ Pick a card นะคะ วันนี้วันที่ แปด เดือน แปด เป็นความรักจากจักรวาลนะคะ ดังนั้นครูบุญจึงตั้งใจทำคลิปนี้พิเศษนะคะ เป็นคลิปความรักโดยเฉพาะนะคะ ใครที่ติดตามครูบุญมาตั้งแต่ต้นก็จะเห็นว่าครูบุญไม่ค่อยทำคลิปที่เป็นความรักเจาะจงเน้นๆนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษครูบุญมาทำให้เป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี ครูบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรอคอยกันจนถึงวันนี้นะคะ เป็นแบบให้เลือกกองไพ่นะคะ มีทั้งหมด สามกองนะคะ กองที่หนึ่งกองไพ่นี้นะคะ กองที่สอง และกองที่สาม ให้ทุกท่านนะคะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกใช่นะคะ รู้สึกดึงดูดใจที่สุดนะคะ แล้วมาฟังคำทำนายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนี้นะคะ ความรักจากจักรวาลของคนกองที่หนึ่งนะคะ เขาเป็นใครนะคะ ความรักจากจักรวาลนะคะ คนกองที่หนึ่ง ไพ่ใบแรกก็เป็น Princess of Them นะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงทั้งการเงิน ฐานะและจิตใจนะคะ แต่ Energy อาจจะเป็นคนที่อายุเด็กกว่านะคะ คนคนนี้อาจจะมีวัยที่เด็กกว่านะคะ หรือดูเด็กกว่าคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ จักรวาลนะคะ ส่งใครเข้ามาและนะคะ ยังเป็น คิง ถือเหรียญอีกนะคะ ราชาถือเหรียญ Energy คนกองหนึ่ง คนที่คุณพบเจอเป็นคนธาตุดิน ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คนคนนี้ฐานะดีนะคะ ไม่ว่าจะการเงินการงานจิตใจก็เป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นด้วยนะคะ บุคคลคนนี้หรือตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนธาตุดินเช่นกัน ราชินีไม้ เขาเป็นคนที่นะคะ ทำงานเก่งนะคะ มีไฟ มี passion เป็นสายลุยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย จะเป็นผู้หญิงที่ดูลุยนะคะ ดูอาจจะดูแมนกว่าผู้ชายด้วยก็ได้นะคะ เป็นแบบ working woman แล้วก็เป็นคนที่ adventure นะคะ รักการผจญภัย เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว ชอบการเดินทางนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่คุณเจอเขาเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบน่าจะตื่นเต้น ก็คือแบบไม่รู้สึกเบื่อนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ สี่ดาบ และหกถ้วยนะคะ Energy พลังงานเขานะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยนะคะ พูดน้อย เป็นคนที่ภายนอกดูลุย ดูสนุกสนาน ดูเฮฮา แต่จริงๆก็มีมุมที่แบบพูดน้อยนะคะ ผู้หญิงคนนี้และนะคะ Six of Shell เขาอาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตเลยนะคะ หนึ่ง คุณกับเขาได้เคยรู้จักพบเจอกันแล้ว เป็นเคยเป็นเพื่อนนะคะ หรือเป็นสังคมเดียวกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบ Past life เลยนะคะ เป็นคู่แท้เนื้อคู่นะคะ Twin Flame นะคะ ที่วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บุคคลคนนี้ลักษณะเฉพาะนะคะของผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ เป็นผู้หญิงที่ภายนอกนะคะ เขาดูลุย ดูสนุกสนาน ดู enjoy นะคะ เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว หรือคุณกับเขาอาจจะเจอกันในสถานที่ที่เป็น adventure นะคะ สถานท่องเที่ยวตามธรรมชาติต่างๆ แต่ถ้าเขาเป็นเพศชาย เขาจะเป็นคนที่พูดน้อย ดูมาดนิ่งสุขุมนะคะ ผู้ชายคนนี้ แต่จริงๆแล้ว เป็นคนที่เป็นผู้ชายชอบสายลุย ชอบสนุกสนาน ชอบท่องเที่ยวไม่อยู่กับที่นะคะ คนคนนี้ The Fool นะคะ ครูบุญเพิ่งพูดไปหยกๆนะคะว่าเขานะคะเป็นคนที่รักอิสระ ดูเป็นตัวของตัวเองมากนะคะ ไพ่ The Fool นี้ และนะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันตามสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ไปเจอกันในที่ที่เป็นธรรมชาติค่ะ และนะคะ บุคคลคนนี้ทั้งคุณทั้งเขาเป็นคนที่รักอิสระด้วยกันทั้งคู่ แต่คุณสามารถเชื่อใจเขาได้ และตัวเขาเองก็ไว้เนื้อเชื่อใจคุณเช่นกันนะคะ และเขาก็อาจจะเป็นคนธาตุลมด้วย ราศีกุม ตุล มิถุนค่ะ Four of Roses ไพ่สี่ไม้นะคะ ไพ่ความมั่นคงขึ้นมาเลย คุณกับเขาเมื่อได้พบเจอกันนะคะ อาจจะได้สานสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนนะคะ แบบเจอกันแล้วแบบปิ๊งใช่เลยนะคะ คนคนนี้ที่จักรวาลจัดสรรมาให้ อาจจะมีข่าวดี ได้ลงหลักปักฐานนะคะ สร้างครอบครัวแต่งงานกันเลยนะคะ เพราะว่าไพ่สี่ไม้ออกมาขนาดนี้นะคะ ครูบุญก็เลยกล้าพูดนะคะ และ Eight of Wings ไพ่แปดดาบนะคะ Indecision จะมีพลังงานของบางคนนะคะ ครูบุญมองว่าเป็นตัวคุณที่ค่อนข้างคิดมากในความสัมพันธ์นี้ เนื่องจากคุณอาจจะเป็นคนที่รักอิสระเป็นตัวของตัวเองนะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกค่ะ คนกองที่หนึ่ง คุณอาจจะมีความกังวลใจในช่วงหนึ่งนะคะ ไพ่แปดดาบออกมา เพราะคุณเป็นคนที่รักอิสระเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นคุณก็เลยอาจจะกังวลใจในการที่จะ รับความสัมพันธ์นี้หรือไม่ แต่มีไพ่สี่ไม้ออกมานะคะ ครูบุญก็มองว่าคุณน่าจะโอเคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูบุญมาเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เป็นหนังสือทายใจนะคะว่าความรักจากจักรวาลนี้บทสรุปสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรนะคะไพ่นะคะบอกว่าหนังสือนะคะบอกว่าการกลับมารักตัวเองคือหนทางแห่งการเจ็บน้อยที่สุดนะคะ คนกองที่หนึ่งอาจจะเคยมี energy ของการเจ็บปวดในเรื่องความรักทำให้คุณหันกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองนะคะ จนเป็นแปดดาบนะคะ ที่คุณไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ Touch your intuition นะคะ จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ถ้าหัวใจบอกว่าใช่ ก็คือใช่นะคะ ใครรู้สึกดีรู้สึกใช่ ครูบุญฝากกดถูกใจกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขสงบและทรงพลังนะคะครูบุญสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองค่ะ ความรักจากจักรวาลนะคะ ของคนกองที่สองนะคะ เขาเป็นใครนะคะ ความรักจากจักรวาล คนกองที่สอง คนคนนี้เป็นคนธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พฤศจิก หรือแม้แต่ตัวคนกองที่สองเอง คนคนนี้เป็นคนน่ารักนะคะ ใจดี อ่อนโยน มีเมตตา แต่เขาอาจจะมี energy ของคนที่เคยเสียใจผิดหวังผ่านการเทความรักความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมานะคะ ผู้หญิงคนนี้ดูดีค่ะ การแต่งตัวของเขาก็เซ็กซี่เลยนะคะ สาวอ่อนหวานนะคะ Knight of Wands นะคะ คนธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนู คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะปิดกั้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างปิดกั้นตัวเอง เพราะนะคะ เพราะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มานะคะ และราชินีดาบชัดเจนในตัวตนมากนะคะ และอาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ กุมตุลมิถุน เขาเป็นคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนใจดีนะคะ น่ารักอ่อนโยน มีเมตตานะคะ ออกแนวแบบอ่อนไหวง่ายนะคะ ตัวตนตอนแรกก็คือเป็นคนธาตุน้ำเลย อาจจะร้องไห้ง่าย แต่นะคะ ตอนนี้เขาพัฒนาตัวเองกลายเป็นราชินีดาบแล้วนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน เปิดเผยตรงไปตรงมา ดุดันนะคะ คุณเจอเขาเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาดูน่ารักนะคะ ดูแบบดูสวยจัง ดูดีจัง แต่พอคุณเข้าไปหาเขาจริงๆแล้ว เธออาจจะมีความดุนะคะ มีความแบบไม่ค่อยเปิดรับคุณเท่าไหร่ อาจจะดูแบบปิดกั้นนะคะ ดูแบบดูดุนะคะ ว่าง่ายๆว่าดูดุ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจในตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกเกรงเกรงเธอสักหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับ การที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ เป็นคนที่ณตอนนี้พัฒนาตัวตนมาดูสวยแซ่บดุนะคะ จากที่เป็นสาวหวานดูเซ็กดูแบบน่ารักเหมือนตุ๊กตาบายนะคะ แต่ตอนนี้ดูแบบเป็นแบบเสือสาวแล้วนะคะ และนะคะไพ่สิบถ้วยออกมานะคะ คนคนนี้หนึ่งเลย เขามี energy ของคนที่เคยแต่งงานมีครอบครัวนะคะ มีลูกนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิงนะคะ แล้วก็นิสัยตัวตนเขาเป็นคนที่นะคะ มีดอกบัวด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ เป็นคนดีนะคะ เป็นคนดี ตัวตนก็คือแบบเหมือนราชินีถ้วยเลยที่ใจดีมีเมตตา แต่ด้วยความที่เขาผ่านความเสียใจมานะคะ เขาจึงกลายเป็นคนที่ดูดุเพื่อนะคะ เพื่อปกป้องตัวเองนะคะ ดูแบบดูไม่ค่อยรับใครนะคะ แต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนจิตใจดี เป็นคนอบอ้อมอารีมีเมตตา รักครอบครัวนะคะ แล้วก็ดูแลครอบครัวอย่างดีนะคะ บุคคลคนนี้ The Fool Energy คล้ายคนกองที่หนึ่งเลยนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลมกุมตุลมิถุน เป็นคนที่รักอิสระมากนะคะ คนนี้ และนะคะ เป็นคนที่ Independent มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ และที่สำคัญเธอยังโสดอย่างแน่นอนนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ ไม่แปลกนะคะ คนที่เขาเคยแบบอกหักผิดหวังเสียใจเขาจะมีพลังงานของการที่ปิดกั้นนะคะ หรืออยู่โสดนานนะคะ จนชีวิตเขาแบบเป็นอิสระแล้วอยู่ได้แล้วนะคะ ไพ่ The Fool นี้ก็คือแบบมีแสงสว่างนะคะ ส่องมาที่ตัวเขานะคะ เขามีความสุขในชีวิต ดังนั้นเขาจึงจะไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาง่ายๆนะคะ คน Energy กองที่สอง ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้เคยผ่านความผิดหวังเสียใจมาอย่างหนักกับความรักความสัมพันธ์ หรือคุณกับเขา Energy พลังงานอาจจะสลับกันได้ และสุดท้ายบทสรุปเป็น King of Swords เป็นผู้ชายนะคะที่ดูดุ ดูเปิดเผย ดูชัดเจน ดูตรงไปตรงมานะคะ ถ้าคุณกับเขาเจอกัน รักกันชอบกัน เข้ามาจีบก็จีบตรงๆเลยนะคะ คนคนนี้ และถ้าเป็นผู้ชายอาจจะทำงานเกี่ยวกับการที่ต้องศึกษาค้นคว้าค่อนข้างมาก เป็นนักกฎหมายนะคะ ทนายความ เป็นตำรวจนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ แล้วก็ไพ่คู่ของคุณสองคนออกมาแน่นอน ทั้งราชินีดาบและราชาดาบ เป็นเนื้อคู่กันที่มีนิสัยแบบดุนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่แบบไม่ค่อยลงให้กัน ค่ะ ก็ระวังในเรื่องของอีโก้อัตตานะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ดูดุดูมั่นใจนะคะ ดูแบบ self-esteem ด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นก็ระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะ ที่ตรงเกินไปโผงผางเกินไป ไม่รักษาน้ำใจกันนะคะสำหรับคนกองที่สองเดี๋ยวครูบุญจะมาเปิดไพ่เปิดหนังสือนะคะ ทายใจให้นะคะว่าบทสรุปของความรักที่จักรวาลส่งมาในครั้งนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักนะคะ คนกองที่สองแน่นอนว่าคุณและเขาต่างชอบกันรักกันในความเป็นตัวของตัวเองทั้งคู่นะคะ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเรารักตัวเองแล้วเขาจะไม่รักก็ไม่เป็นอะไรนะคะสำหรับคนกองที่สองนะคะ ท่านใดรู้สึกตรงนะคะ รู้สึกใช่ครูบุญฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขสงบและทรงพลังค่ะครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนี้นะคะ ความรักจากจักรวาลคนกองที่สามเขาเป็นใครอะไรอย่างไรนะคะ คนกองที่สาม Seven of Pentacles นะคะ เป็นคนที่เกิดในธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่นั่งนิ่งๆก็ดูสวยดูแพงนะคะ โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ บุคคลคนนี้ Two of Swords นะคะ คนธาตุลมกุมตุลมิถุน เขาอาจจะมี energy ของความกังวลใจนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะกำลังลังเลใจต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ และ Seven of Wands เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่ชีวิตเขานะคะ โฟกัสที่การทำงานหาหาเงินนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นเพศชาย The Emperor ค่ะ ราศีเมษนะคะ และเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นต่างชาติ ทางไกลนะคะ ต่างถิ่น ต่างแดน มี energy ของพ่อม่ายนะคะ ที่เคยแต่งงานมีครอบครัวแล้ว การทำงานของเขานะคะ อาจจะเป็นถึงระดับผู้นำองค์กรนะคะ ข้าราชการ เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ มีบริวาร มีบารมี เป็นคนสไตล์นิ่งนะคะ เงียบ ใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ บุคคลคนนี้ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ทุกอย่างนะคะ อยู่ในการควบคุมของเขานะคะ อาจจะมีอีโก้นิดนึงนะคะ บุคคลคนนี้ด้วย หน้าที่การงานและตำแหน่งของเขานะคะ Queen of Cups ผู้หญิงธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พฤศจิกนะคะ เป็นคนที่ ดูสวยดูดีนะคะ ดูแบบใจดีมีเมตตาอ่อนโยนนะคะ ผู้หญิงคนนี้มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง มีความรักอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ แล้วก็ถ้าเขาเป็นเพศชายเนี่ย เขาจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงในลักษณะนี้เลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่คู่ควรจะเป็นแม่ของลูก ว่าง่ายๆว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ Six of Pentacles เป็นคนที่ใจบุญสุนทาน เป็นคนที่ซื่อตรง ซื่อสัตย์นะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ไม่เอาเปรียบคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบอีก energy หนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่ใจพระ เป็นแม่พระนะคะ ให้อย่างเดียวนะคะ บุคคลคนนี้ และสุดท้ายนะคะ เป็น Two of Cups ไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่เนื้อคู่คู่แท้ คนคนนี้จะเข้ามาขอโอกาส ขอความรักความสัมพันธ์กับคุณก่อนนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ สองถ้วย บทสรุปใต้สำรับ Queen of Pentacles นะคะ ก็ยังเป็นราชินีเหรียญ เป็นคนที่มีจิตใจที่หนึ่งเลยหนักแน่น มั่นคงมากนะคะ ผู้หญิงคนนี้และเป็นคนที่หน้าที่การงานดี หน้าที่การงานมั่นคง ฐานะดีนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า มีค่ามากนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ย เขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า เป็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่ามากที่ครูบุญบอกนะคะว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรเลยนะคะสำหรับคนกองที่สามสโลแกนนี้ช่างเหมาะสมนะคะกับคนกองนี้เป็นอย่างมากนะคะ ราชินีเหรียญออกมา ครูบุญจะมาเปิดหนังสือทายใจให้เพิ่ม บทสรุปของความรักครั้งนี้ Trust your intuition เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ถ้าหัวใจบอกว่าใช่ ก็คือใช่ค่ะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกดีรู้สึกใช่ครูบุญฝากกดถูกใจกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขสงบและทรงพลังนะคะ